สามารถนะคะ คือทิพย์เห็นเพื่อนเพื่อนแบบคนรู้จักทิพย์อะนะคะคือทำไมเขาต้องแม้กระทั่งตัวทิพย์เองนะตัวทิพย์เองขายเกี่ยวกับอาหารเสริมอะไรพวกเนี้ยคือทิพย์ก็ยังงงแบบว่าเฮ้ยอย่างเช่นเพื่อนทิพย์เป็นครูน้อง คนรู้จักกันทิพย์เนี่ยเป็นคุณครูหลายท่านเลย แล้วแบบทิพย์รู้สึกว่าทำไม เนี่ยคนเหล่าเนี้ย มีความสามารถนะมีวิชามีความรู้แต่ทำไม เขาไม่เอาวิชาความรู้นั้นน่ะ มาถ่ายทอดมาต่อยอดนะเพราะว่าที่เห็นคุณครูหลายท่านบนโลกออนไลน์นะ เขาใช้แบบใช้ความรู้ของเขาอะสามารถผลิตเงินได้ที่แบบเฮ้ยแปลกใจมากเลยทำไมเขาชอบขายแต่อาหารเสริมกันจังนะคะพี่ก็เลยแบบ รู้สึกแบบโหมันอัดอั้นตันใจอะนะที่แบบรู้สึกสงสัยมากทำไมต้องแบบเป็นอาหารเสริมอย่างเดียวเป็นอย่างอื่นได้ไหมเป็นความรู้ที่แต่ละท่านเนี่ยร่ำเรียนมาได้ไหมเอามาเป็นแบบทำเป็น อะไรล่ะในเวอร์ชั่นที่ท่านถนัดอะนะเป็นได้ไหม นะคะ รู้สึกว่าแบบโหแบบที่เห็นเพื่อนที่ลงขายอันนี้ไงรู้สึกว่า เฮ้ยเขาแบบคือ เขาทำได้ดีกว่าเนี้ยอะที่เห็นเขาแล้วที่รู้สึกว่าเขาเป็นได้ดีกว่านี้นะคะ ที่แบบคือที่เวลาที่เห็น เพื่อนๆของทิพย์เนี่ยออกมาขายพวกอะไรพวกนี้รู้สึกว่า เป็นอย่างอื่นได้ไหมอะที่ไม่ใช่ไอ้พวกเนี้ยนะเป็นที่ไม่ใช่พวกอาหารเสริมอะไรพวกนี้ได้ไหมนะเพราะว่ารู้สึกว่า ถ้าเราทำเราใช้ความรู้ของเราอะมาถ่ายทอดมาแบ่งปันประสบการณ์แบบที่แบบนะที่รู้สึกว่ามันจะมีมูลค่ากว่านะไปขายอะไรพวกนั้นนะเพราะว่ามันเป็นแบบยังไงอะ การออกมาแบ่งปันมาให้ความรู้อะมันแบบมันมีมูลค่ามากๆนะมันมีมูลค่ากว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นอีกนะแล้วก็ทำไมทิพแบบทิพงงอะทำไมแต่ละท่านแบบไม่เห็นคุณค่าในวิชาความรู้ที่ตัวเองแบบร่ำเรียนมาเลยอะเฮ้ยเอาออกมา แบ่งปันนะมีคนรอแบบมีคนรอความรู้จากแต่ละท่านเนี่ยอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะ บางท่านอาจจะถนัดเรื่องอะไรก็ได้นะคะเอามันออกมานำเสนอบนโลกโซเชียลนะเนี่ยจับโทรศัพท์มาเลยนะ อัดวิดีโอแบบที่ทิพย์ทำอยู่เนี่ยทำเลยค่ะลงสู่โซเชียลนะแบ่งปันประสบการณ์ ให้กันและกันเหมือนกับที่ทิพย์แบ่งการทำมัดย้อมแบ่งประสบการณ์ การทำเสื้อมัดย้อมนะคะให้ทุกท่านได้มีความรู้ ไปพร้อมๆกันกับทิพย์เนี่ย มันสร้างมูลค่าแล้วมันสร้างเม็ดเงินได้ดีกว่าไปขายอะไรพวกนั้นอีกนะเนี่ยทิพย์บอกแบบทิพย์แบบโอ้ทำไมแบบเพื่อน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 เรา คนใกล้ตัวเราทำไมเขาแบบ แบบไม่เห็นคุณค่าในวิชาความรู้ที่ตัวเองมีนะคะ นะเพราะว่าสิ่งเนี้ย เมื่อเรา แบ่งปันวิชาชีพของเราไม่ว่าสมมุติเพื่อนๆมีความรู้อะไร มีความรู้อะไรก็ได้ หรือ ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ มาแล้วเนี่ยสามารถเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆเราที่หน้า Facebook ได้เลยค่ะ ที่หน้า TikTok หน้าแพลตฟอร์มโซเชียลเนี่ยทำได้หมดเลย แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มฟรีๆให้เราแบบได้เริ่มต้นสร้างฐานแฟนได้ด้วยเหมือนอย่างที่ทิพย์ทำเนี่ยนะคะทิพย์ก็เริ่มออกมาแบ่งปันความรู้ทางด้านย้อมผ้าให้กับท่านที่สนใจ อยากมีอาชีพ อยากมีรายได้นะคะเนี่ย มันเอามาสร้างเป็นมูลค่าได้นะเห็นยังความรู้ที่แต่ละท่านมีอ่ะสามารถเอามาแบ่งปันได้เลย เพราะว่าประสบการณ์แต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกป่ะนะประสบการณ์ของแต่ละท่านที่ผ่านชีวิตมาเนี่ย แล้ว อยากเอาออกมาแบ่งปันได้เลยนะหรือ ลองฝึกทักษะใหม่ๆ ถ้าแบบไม่ได้มีอะไรที่แบบชอบเลยนะเราสามารถฝึกทักษะใหม่ได้นะอย่างการย้อมผ้าอย่างเงี้ยของทิพย์อะทิพย์ไม่ได้เป็นมาแบบไม่ได้ทำเป็นมาตั้งแต่แรกนะ ทิพย์ไม่ได้ทำเป็นทิพย์ก็มาฝึกทักษะช่วงนั้นอะปีโควิดพอดี พอดีลูกเขาแบบอยากทำเล่นตั้งใจทำกันเล่นๆเนี่ยเหมือนอย่างที่ทิพย์ชอบเล่าให้ฟังอยู่เสมอเสมอ นะคะตั้งใจทำกันเล่นๆแต่สุดท้าย ไอ้ความทำเล่นๆเนี่ยมันกลายมาเป็นอาชีพให้เรา จนถึงทุกวันเนี้ยนะคะ4 ปีแล้วนะจากจุดเริ่มต้นจากการทำเล่น แล้วก็ทิพย์ไม่มีทักษะอะไรเลยนะตอนนั้นอ่ะ อันนี้ทิพย์อยากจะบอกว่าทุกท่านอ่ะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้แบบไม่มีทักษะนะเราสามารถค้นคว้าหาความรู้ได้นะคะ เดี๋ยวนี้โลกมันแบบมันง่ายกว่าแต่ก่อนเนาะเดี๋ยวก็ที่รู้สึกว่า โลกยุคเนี้ยมันทำเงินได้ง่ายกว่าแต่ก่อนมาก แต่ก่อนที่ต้องแบบขับรถออกจากบ้าน เพื่อไปหาที่ขายของนะ กว่าไปขายของบางที่นะเขาก็ไม่ให้เรานี่ด้วยนะไม่ให้เราขายด้วยนะ อันนี้มีแล้วค่ะไม่ให้ขายอ่ะเราก็ต้องตะเวนไปหาที่ขายที่ใหม่อีกนะคะ เนี่ยแล้วพอทิพย์พาตัวเองมาทำงานด้านออนไลน์นะ ทิพย์ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทางด้านออนไลน์มาโหแบบนานแล้วนะ กว่าจะตกผลึกกว่าจะตกผลึกกว่าจะสำเร็จ มันนานแล้วไงแต่ยุคเนี้ย มันง่ายไงมันมีคนสำเร็จ คนสำเร็จที่เขาทำได้ในด้านนั้นเนี่ยออกมาแบ่งปันอย่างเนี้ยทิพย์ก็แบ่งปันในทางที่ทิพย์สำเร็จ ทิพย์สำเร็จทางไหนทิพย์ก็แบ่งปันทางนั้น เพื่อให้ผู้ชมของทิพย์เนี่ย สามารถทำได้นะสามารถทำได้แล้วก็ได้ความรู้เอาไปพัฒนาต่อยอดตัวท่านเองด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็ยุคที่รู้สึกว่ายุคนี้มันเป็นการหาเงินที่แบบง่ายกว่าแต่ก่อนมาก <laughs> อย่างที่ทิพย์เล่าให้ฟังอ่ะ มันหาแบบเงินง่ายมากนะคะอย่างเงี้ยทิพย์ก็นั่งทำงานอยู่กับบ้านเห็นไหม มานั่งคุยมานั่งเล่านู่นนี่นั่นให้ทุกท่านฟังอยู่กับบ้าน ย้อมผ้าให้ทุกท่านดูอยู่กับบ้านอย่างเงี้ย สอนคนย้อมผ้าที่ก็สอนอยู่กับบ้าน <laughs> เห็นไหมเห็นหนทางยังนะคะเนี่ย ทิพย์ก็เฮ้ยเห็นทิพย์เห็นเพื่อนไปทำออนไลน์แล้วแบบแล้วทำไมเขาต้องแต่จะขายแต่ไอ้สิ่งนั้นกันทิพย์ก็แบบโหมันแบบ อัดอั้นอยู่ในใจเหลือเกินก็เลยแบบ คลิปนี้นะอยากจะ ให้แรงบันดาลใจของกับทุกท่านเลยนะไม่ว่าทุกท่านจะมี ความรู้ด้านไหน มีวิชาด้านไหนเนี่ยสามารถ เอามันมาถ่ายทอดแบ่งปันลงสู่โลกโซเชียลได้เลยค่ะ อันนี้เป็นแพลตฟอร์มฟรีๆเป็นหน้าร้านฟรีๆนะคะ นะลองดูนะลองดูเริ่มแบบ ไม่แบบเริ่มแบบที่เรา ต่อยอดได้แบบ ที่เราอันนี้อยู่แล้วอะที่เราทำงานกับเขาอยู่แล้วอย่างเช่น เราสอนหนังสืออยู่แล้วใช่ไหมเราก็เอา ทำคอนเทนต์เนื้อหาตรงที่เราสอนอยู่หน้างานตรงนั้นน่ะแล้วก็เอามาลงเนี่ยแพลตฟอร์มโซเชียลฟรีๆนะดูนะเนี่ยเป็นการเริ่มต้นที่แบบไม่ต้องใช้ทุนอะไรมากมายนะเป็นเนี่ยใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวคุณก็สามารถ อัดเนื้อหาวิดีโอลงสู่โซเชียลได้แล้วเห็นไหมเห็นหนทางไหมนะ เพราะว่าที่เห็นเพื่อนๆทิพย์หลายท่านนะอย่างที่บอกนะแล้วเขาแบบโอ้โหแบบทำไมเขาไม่ใช้วิชาเขา มาต่อยอด ไม่ใช้วิชาเขามาต่อยอดตรงนี้นะแล้วก็มีเพื่อนๆของทิพย์เนี่ย บางท่านเนี่ยก็สามารถเอาเรื่องราวที่ท่าน แก้ไข อย่างเช่นเรื่องราวในชีวิตประจำวันในเรื่องราวชีวิตของท่านเนี่ยท่านสามารถ ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอามาถ่ายทอดแบ่งปันเพื่อนๆได้นะเอาความสำเร็จนั้นนะมาแบ่งปันเพื่อนๆได้นะครับ นะลองดูนะวันนี้ทิพย์ก็เอามาให้ เอาไอเดียละกันเอาไอเดียมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะลองนำสิ่งที่ทิพย์ให้ไปในวันนี้ลองทำดูลองปรับใช้ดูนะคะ